ที่สุดก็คงจะเป็นแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะการลงทะเบียนโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตวันนี้ลงทะเบียนไปถ้านับเฉพาะ 6 ชั่วโมงตั้งแต่เปิด 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 อย่างที่พี่ไก่บอกไปแล้ว
ครับ
6 ชั่วโมงนั้นลงทะเบียนกันไปแล้ว 10.5 ล้านคนนะท่านผู้ชมคะซึ่งต้องย้ำว่าตัวเลข 10.5 นี้ไม่ได้แปลว่าได้รับทั้งหมดนะเพราะมันต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติ
ใช่
เดี๋ยว 22 กันยายนก็จะทราบพร้อมกันผ่านทางแอปนี้แหละแอปที่เราไปลงทะเบียนคือแอปทางรัฐนี่แหละค่ะ
ว่าผ่านไม่ผ่าน
ว่าผ่านไม่ผ่านนะคะฉะนั้นณวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยแหละนี่คำพูดของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะที่มาแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้คุณจุลพันธ์บอกว่าคือถ้าเทียบกับมาตรฐานสากลก็ยังถือว่าไวเลยนะ6 ชั่วโมง10 ล้านกว่าเนี่ยมันเยอะมากๆไวมากๆถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็ย้ำนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นความขลุกขลักในช่วงเช้าไม่ใช่แอปล่มแต่คนเข้าไปเยอะมากๆในช่วงแรกซึ่งท่านก็ฝากมาย้ำว่าไม่ต้องรีบลงทะเบียนได้ถึง15 กันยายนมันไม่ใช่หลักการว่าใครมาถึงก่อนได้ก่อนลงทะเบียนก่อนได้ก่อนไม่ใช่จะลงทะเบียนเนี่ยลงเท่าไหร่ลงเลยถ้าหากคุณจะไม่ได้นั่นเป็นเพราะคุณสมบัติมากกว่านะคะอ่ะลองฟังดู
ปกติในช่วงต้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีอะไรขลุกขลักบ้างนะครับมันเป็นเหมือนกับ surge ไฟฟ้ามันดีดนะครับในช่วงต้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยออก sprint พร้อมกันแล้วก็เข้ามาสู่ระบบเราค่อนข้างมากอาจจะมีบางคนที่โหลดแล้วก็ค้างอาจจะช้าเนี่ยนะครับ สองกรณีหนึ่งนะครับก็คือพอคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยระบบ queuing ระบบการรอคิวมันทำงาน ท่านก็ต้องรอเป็น วินาทีหรือบางครั้งถ้าเยอะหน่อยก็เป็นนาทีถัดๆไปนะมันยังมีข้อมูลเก่าคงค้างในเวอร์ชันก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแนะนำหนึ่งก็คือลองลบแอปพลิเคชันทางรัฐโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐใหม่ก็จะได้เป็นเวอร์ชันใหม่คาดว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขน่าจะ อย่าคาดดีกว่าแต่คาดว่าหลายล้านน่าจะไม่ต่ำกว่า5ล้านคนในวันแรกนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างพอใจ
ทีนี้เรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านเพื่อความสะดวกในการใช้เงินนะคะมันก็มีรายงานว่าประชาชนบางส่วนมีการมาย้ายทะเบียนบ้านกันจริงๆแล้วทางกระทรวงการคลังก็ไม่ได้ปิดนะคือย้ายได้บอกด้วยซ้ำว่าแค่ย้ายก่อนวันลงทะเบียน1วันจะลงทะเบียนพรุ่งนี้ก็ย้ายให้เสร็จภายในวันนี้อย่างเงี้ยทำได้แต่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินค่ะวันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ยังย้ำถึงหลักการนะคะว่าจริงๆหลักการมันคืออยากจะให้คนกลับไปใช้จ่ายในพื้นที่ภูมิลำเนาเพื่อกระจายความเจริญไปสู่ทุกภูมิภาคส่วนเรื่องระบบที่กังวลกันว่าล่มหรือไม่ล่มล่มชั่วคราวหรือขลุกขลักอะไรเนี่ยท่านนายกก็ย้ำค่ะว่ากำชับรัฐมนตรีคลังไปแล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูแลดูเมื่อคืนก็เจอท่าน รัฐมนตรีพี่ชัยถึงดึกเลยนะครับก็มีการคุยเรื่องนี้ว่าต้องดูแลเรื่องระบบให้ดีนะครับ ก็พยายามที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนทราบว่ามันเริ่มเปิดแล้วนะครับ
เห็นเมื่อเช้าท่านเองก็โพสต์ทวิตบอกว่าขอให้ทยอยใจเย็นแล้วก็ทยอยลง
ครับก็ต้องดูก่อนว่าวันแรกก็เป็นธรรมดาที่ต้องขรุขระบ้างนะครับแต่พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
คุณจุลพันธ์บอกว่าสามารถย้ายทะเบียนบ้านแล้วก็มาใช้เงินในพื้นที่ที่ทำงานได้ค่ะไม่ใช่พื้นที่ที่ทะเบียนบ้านเก่าอ่ะ
ก็สามารถทำได้นะครับแต่ผมว่าเป็นเรื่องของความยุ่งยากมากกว่านะครับเราเองเราก็ถ้าเกิดถามผมความเป็นส่วนตัวนะครับ ผมก็อยากให้สมมติคนอยู่หนองบัวลำพูก็ใช้ที่หนองบัวลำพูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็ดีไซน์มาเพื่อให้เป็นอย่างนั้น นะครับไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็จะมากระจุกตัวใช้ในเมืองใหญ่ๆ นะครับเพราะเมืองที่มีแหล่งแรงงานสูงไม่ว่าเป็นกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยาเนี่ย นะครับมันก็เป็นเมืองที่ได้รับความเจริญอยู่แล้วนะครับจุดประสงค์หลักของดิจิทัลวอลเล็ตก็คือว่าอยากจะให้ มีการกระจายความเจริญไปทุกๆภูมิภาคนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรียังขอบคุณที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านความเห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี 2567 1.22 แสนล้านบาทมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยค่ะท่านบอกว่าจะพยายามทำงานต่อไปเรื่อยๆหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็ต้องชี้แจงกันไป